เกิดเป็นชายหมายมาดอย่าขาดบวช หมั่นเพียรสวดคำวิเศษเทศนา บวชทดแทนคุณบิดรและมารดา บวชสืบทอดศาสนาเนื้อนาบุญ เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คุณพ่อประภัย และคุณแม่นิชารีคำสง รวมทั้งญาติสนิทมิตรสหายของพ่อนาคที่มาร่วมงานในวันนี้ กระผมนายภานุพงษ์ ปราภัยรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติขึ้นมากล่าวอวยพร เนื่องในงานบรรพชาอุปสมบทของนายอวิรุธคำสงหรือนาคมอสของพวกเรา ตัวกระผมนั้นคุ้นเคยและสนิทสนมกับนาคมอสเป็นอย่างดี เนื่องด้วยเรานั้นได้ศึกษาเล่าเรียนในระดับอุดมศึกษาด้วยกัน นาคมอสนั้นครั้งเมื่อยังครองตนเป็นฆราวาสเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี ประพฤติดี รักษาศีลห้าและเข้าวัดทำบุญเป็นประจำ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ทุกท่านได้มาร่วมอนุโมทนาบุญเนื่องในงานอุปสมบทของนาคมอสในวันนี้สำหรับการบวชนั้นถือว่าเป็นการทำกุศลบุญอันยิ่งใหญ่สำหรับชายไทยศาสนาพุทธ ประการแรกนั้นการที่เราได้บวชนั้นก็เพื่อทดแทนคุณบิดาและมารดา ได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ
นั้นก็